เรื่องนี้เกิดขึ้นกับกลุ่มเพื่อนสนิทสี่คนครับ มีนนท์เจ้าของเรื่อง บอย ตั้ม และเจน พวกนี้เป็นสายแคมปิ้ง ชอบเที่ยวป่าเขา เหตุการณ์เกิดเมื่อปลายปีที่แล้วนี่เอง พวกเขาวางแผนจะไปเที่ยวจังหวัดทางภาคเหนือตอนบน แถวรอยต่อลำปางเชียงราย อยากไปนอนโฮมสเตย์แบบ unseen ที่คนยังไม่ค่อยรู้จัก นนท์ไปเจอเพจที่พักแห่งหนึ่ง ชื่อสมมุติว่า บ้านสวนดงพญา รูปในเพจสวยมาก เป็นบ้านไม้สักหลังใหญ่ตั้งอยู่กลางหุบเขา มีหมอกล้อมรอบ และที่สำคัญคือราคาถูกจนน่าตกใจ เหมาหลังคืนละ แปดร้อย บาท ปกติทรงนี้ต้องมี สามถึงสี่ พัน พวกเขาก็เลยรีบจองทันที โดยไม่เอะใจเลยว่าทำไมช่วง high season ที่อื่นเต็มหมด แต่ที่นี่กลับว่าง พวกขับรถไปถึงที่นั่นตอนเกือบห้าโมงเย็น ทางเข้าลึกมาก เป็นทางลูกรังแดงตัดผ่านสวนยางและป่าทึบ เข้าไปลึกจนสัญญาณมือถือค่อยๆ หายไปทีละขีด จนสุดท้ายขึ้นว่า no service พอไปถึงที่พักสวยเหมือนในรูปจริงครับ แต่บรรยากาศมันแปลก มันเงียบ เงียบแบบไม่มีเสียงจักจั่นเรไรเลย มีแต่เสียงลมพัดใบไม้แห้ง คนดูแลเป็นลุงแก่กองหลังค่อม ชื่อลุงคำ แกเดินออกมาต้อนรับด้วยสีหน้านิ่งเฉย แววตาขุ่นมัว แกยื่นกุญแจให้แล้วพูดประโยคหนึ่งที่ทำเอาทุกคนชะงัก อยู่กันตามสบายนะ แต่จำไว้สามอย่าง หลังสี่ทุ่ม ห้ามลงจากเรือนเด็ดขาด ไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไร หรือลืมของไว้ที่รถก็ห้ามลงไปเอา ถ้าได้ยินเสียงสวดมนต์หรือเสียงแห่ขบวน ห้ามเปิดหน้าต่างดู ให้ดับไฟแล้วนอนเงียบๆ ถ้ามีใครมาเรียกชื่อ อย่าขานรับ จนกว่าจะมั่นใจว่าเห็นหน้าคนเรียกชัดเจน พูดจบ ลุงแกก็เดินหายเข้าไปในบ้านพักส่วนตัวท้ายสวน ทิ้งให้พวกนนท์ยืนงงกันอยู่ แต่ด้วยความที่เป็นวัยรุ่นห่ามๆ พวกเขาก็คิดว่าเป็นกิมมิคสร้างบรรยากาศของที่พัก เลยพากันขนของขึ้นบ้าน เตรียมปาร์ตี้หมูกระทะกันตามปกติ บรรยากาศเริ่มเปลี่ยนตอนพระอาทิตย์ตกดิน ความมืดที่นี่มันมืดสนิทจริง ๆ ครับ มืดแบบมองมือตัวเองแทบไม่เห็นถ้าไม่มีไฟฉาย พวกเขานั่งกินหมูกระทะกันที่ระเบียงหน้าบ้าน คุยสัพเพเหระกันไปเรื่อย จนกระทั่งเวลาล่วงเลยไปถึงสี่ทุ่ม จู่ๆเจน ผู้หญิงคนเดียวในกลุ่มก็ทักขึ้นมาว่า พวกมึง ได้ยินเสียงอะไรปะ ทุกคนเงียบ ฟัง มันเป็นเสียงดนตรีไทยครับ เป็นเสียงปี่พาทย์มอญที่ใช้ในงานศพ เสียงมันลอยมาตามลม แว่วๆเบาๆ เดี๋ยวชัด เดี๋ยวหาย บอยพูดติดตลก แถวนี้คงมีงานวัดมั้ง หรือไม่ก็งานศพหมู่บ้านข้างล่าง แต่นนท์แย้งขึ้นมา มึง หมู่บ้านที่เราผ่านมาล่าสุดเนี่ย มันห่างจากนี่เกือบ ยี่สิบ โลนะ เสียงมันจะดังมาถึงนี่ได้ไง ระหว่างที่เถียงกันอยู่ เสียงดนตรีมันก็เริ่มใกล้เข้ามา และไม่ได้มาแค่เสียงดนตรี มันมีเสียงกระดิ่งดัง กรุ้ง กริ้ง เป็นจังหวะการเดินของสัตว์ใหญ่ ลมที่เคยพัดเย็นสบาย จู่ๆก็หยุดนิ่ง อากาศเริ่มอบอ้าวขึ้นมาทันที เหมือนก่อนฝนจะตก เจนเริ่มหน้าเสีย กูว่าเราเข้าบ้านเถอะ กฎข้อแรกบอกห้ามอยู่ข้างนอกหลังสี่ทุ่ม ทุกคนตกลง รีบเก็บของเข้าบ้าน ปิดประตูหน้าต่างล็อกกลอนแน่นหนา แต่พอกำลังจะปิดหน้าต่างสุดท้าย นนท์มองออกไปที่ลานดินหน้าบ้าน แสงไฟจากระเบียงส่องลงไปสลัวสลัวนนท์เห็นรอยเท้า รอยเท้าเปล่า เปื้อนโคลนสีแดง เดินขึ้นมาที่บันไดบ้าน แต่ไม่มีรอยเดินกลับลงไป พอกลับเข้ามาในห้องโถงกลางบ้าน พวกเขานั่งรวมตัวกัน ไม่กล้าแยกย้ายเข้านอน เสียงดนตรีไทยข้างนอก ตอนนี้มันดังเหมือนมายืนเล่นอยู่หน้าบันไดบ้านแล้ว ตึง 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 เสียงกลองรัวเป็นจังหวะช้าๆ เยือกเย็น และเสียงสวด มันไม่ใช่บทสวดมนต์ปกติ แต่มันเป็นภาษาบาลีที่ฟังดูโหยหวน เหมือนคนสวดกำลังร้องไห้ไปด้วย กูว่าไม่ใช่แล้ว ตั้มพูดเสียงสั่น ทันใดนั้นไฟในบ้านก็ดับพรึบ ความมืดเข้าปกคลุมทันที เหลือแต่แสงจันทร์ริมหรี่ที่ลอดผ่านร่องไม้เข้ามา ทุกคนนั่งเบียดกันแน่น ใจเต้นแรงแทบทะลุอก เสียงข้างนอกเงียบไปแป๊บหนึ่ง ก่อนจะเปลี่ยนเป็นเสียงเดินรอบบ้าน บ้านเป็นบ้านไม้ยกใต้ถุนสูง พวกเขาได้ยินเสียง ตึก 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 เดินวนไปรอบระเบียง ช้าๆ หนักๆ และทุกครั้งที่เสียงเดินผ่านหน้าต่างบานไหน หน้าต่างบานนั้นจะสั่น เหมือนมีมือคนตบเบาๆจากข้างนอก เจนเริ่มร้องไห้ บอยพยายามเอามือปิดปากเจนไม่ให้เสียงดัง จู่ๆเสียงเดินก็มาหยุดที่หน้าประตูห้องโถงที่พวกเขานั่งอยู่ ทุกคนกลั้นหายใจ จ้องไปที่ลูกบิดประตู เสียงข้างนอกเงียบกริบ ก่อนจะมีเสียงเรียกเบาๆ นนท์ นนท์ เปิดประตูให้หน่อย ลืมของ มันเป็นเสียงของบอย นนท์หันขวับไปมองบอยที่นั่งอยู่ข้างๆ บอยก็นั่งหน้าซีด เหงื่อแตกพลักอยู่ตรงนี้ แล้วเสียงข้างนอกนั่น เสียงใคร นนท์ กูหนาว เปิดให้หน่อย เสียงบอยปลอมยังคงเรียก อ้อนวอน น้ำเสียงเริ่มเปลี่ยนจากปกติ เป็นเสียงยานคาง แหบแห้ง นนท์จำกฎข้อสามของลุงคำขึ้นใจ อย่าขานรับ นนท์บีบมือเพื่อนทุกคนแน่น ส่งสัญญาณว่าห้ามพูดอะไรเด็ดขาด เมื่อไม่มีใครตอบ เสียงเรียกก็เปลี่ยนไป จากเสียงเรียกชื่อ กลายเป็นเสียงหัวเราะ <laughs> แล้วตามมาด้วยเสียงขูด ครืด ครืด เหมือนเล็บแหลมๆขูดลงบนไม้กระดานหน้าประตู ขูดแรงจนได้ยินเสียงเนื้อไม้หลุดร่อน นนท์ตัดสินใจทำสิ่งที่เสี่ยงที่สุด เขาค่อยๆ คลานไปที่ผนังไม้ บ้านไม้เก่าๆ มันจะมีร่องแตกหรือตาไม้ที่พอจะมองลอดออกไปได้ นนท์อยากรู้ว่าข้างนอกมันคืออะไร เขาเอาตาไปแนบกับร่องไม้เล็กๆนั้น สิ่งที่นนท์เห็น แสงจันทร์ส่องสว่างที่ระเบียง ไม่มีใครยืนอยู่ที่หน้าประตู ว่างเปล่า นนท์ถอนหายใจโล่งอกกำลังจะหันกลับมาบอกเพื่อนว่าไม่มีอะไร แต่จังหวะที่กำลังจะละสายตา ลูกตาของนนท์ไปสบเข้ากับลูกตาอีกคู่หนึ่ง มันไม่ได้ยืนอยู่ที่พื้นระเบียง แต่มันห้อยหัวลงมาจากชายคา หน้าของมันขาวซีดเหมือนกระดาษ เส้นผมยาวรุงรังตกลงมาปิดหน้าบางส่วน แต่ดวงตานั้นแดงก่ำและเบิกโพลงจ้องมองสวนเข้ามาในร่องไม้นั้นพอดี มันเห็นนนท์แล้ว ปากของมันที่ฉีกกว้างจนเกือบถึงใบหู ขยับพูดช้าๆ โดยไม่มีเสียง แต่อ่านปากได้ว่า เจอ เจอแล้ว นนท์กระเด้งตัวถอยหลังกรีดร้องลั่นบ้าน เฮ้ย สิ้นเสียงนนท์เสียงทุบประตูก็ดังสนั่นหวั่นไหว ปัง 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 ประตูไม้สั่นสะเทือนเหมือนจะพังเข้ามา ทั้งบอย ตั้มและเจน เรียบวิ่งไปช่วยกันเอาตัวดันประตูไว้ แรงดันจากข้างนอกมันมหาศาลมาก เหมือนไม่ใช่แรงคน พวกเขาสวดมนต์มั่วไปหมด บทไหนจำได้งัดมาใช้หมด เสียงข้างนอกเริ่มโหยหวน เป็นเสียงกรีดร้องของผู้หญิงหลายคนซ้อนกัน ฟังไม่ได้ศัพท์ พวกเขายันประตูสู้กับแรงนรกนั่นอยู่เกือบชั่วโมง จนกระทั่งเสียงไก่ขันดังแว่วมาไกลๆ จู่ๆทุกอย่างก็หยุด เสียงทุบหายไป เสียงลมกลับมาพัด เสียงนกเริ่มร้อง แสงสว่างของเช้าวันใหม่ค่อยๆ ลอดเข้ามา พวกเขารอจนสว่างคาตาถึงกล้าเปิดประตูออกมา สภาพหน้าประตูเละ ประตูไม้สักหนา เต็มไปด้วยรอยเล็บขูดลึกเข้าไปในเนื้อไม้ เป็นทางยาว และที่พื้นระเบียงเต็มไปด้วยรอยเท้าโคลนสีแดง ขนาดใหญ่ผิดมนุษย์ เดินวนเวียนอยู่เต็มไปหมด พวกเขารีบเก็บของโยนใส่รถ ไม่สนใจอาบน้ำล้างหน้า ตอนกำลังจะขับรถออกไป ลุงคำเดินออกมาดักรถ ลุงคำมองสภาพประตูบ้าน แล้วหันมามองหน้าพวกนนท์ด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ดูเศร้าหมอง ลุงคำพูดขึ้นมาเบาๆว่า รอดกันมาได้ ถือว่าบุญรักษาแล้วนะ นนท์อดไม่ได้ เปิดกระจกถามลุงคำว่า ลุงครับ เมื่อคืนมันคืออะไรครับ ลุงรู้ใช่ไหมครับ ลุงคำถอนหายใจ แล้วชี้ไปที่ทางสามแพร่งตรงตีนเขาที่พวกเขาขับมาเมื่อวานนี้ ที่ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นป่าช้าเก่าของพวกมอญเขาเรียกว่า ทางผ่านผี ทุกวันโกนวันพระเขาจะแห่ขบวนวิญญาณผ่านเส้นนี้ไปวัดร้างบนยอดเขา บ้านหลังนี้ ลุงไม่ได้สร้างไว้ให้คนอยู่หรอก ลุงสร้างไว้ขวางทางเพื่อแก้เคล็ด ปกติลุงจะจุดธูปบอกกล่าวไว้ แต่เมื่อวาน ลุงลืม ลุงคำพูดจบก็เดินหันหลังกลับ แต่ประโยคสุดท้ายที่ลุงพูดลอยๆ ตามลมมาทำเอาพวกนนท์เหยียบคันเร่งมิดหมายเลย ดีนะ ที่พวกเอ็งไม่ได้เปิดประตูรับ เพราะถ้าเปิด ขาที่ห้าที่เดินลงบันไดเช้านี้ อาจจะไม่ใช่ขาของพวกเอ็ง
สำหรับวันนี้ ฝันดี ผีรอบเตียงครับ